มาแบบนี้ตกใจเลยครับ ผมพยายามหันปืนตามนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหาจังหวะยิงดีๆหน่อยนะครับ หาจังหวะยิง หาจังหวะยิงแล้วก็เล็งเล็งเล็งไปเรื่อยๆนะครับ ตีฟินไล่ไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้ยิงไปแล้วนะครับ แต่ว่าปืนไม่ได้ปลดเซฟนะครับ โคตรเสียดายเลยครับ นี่แหละครับ ยิงปืน แต่ลืมปลดเซฟ ก็ต้องมาเสียดายภายหลังก็เพราะอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาหายใจแล้วนะครับ ช็อตนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังลืมปลดเซฟนะครับ มือก็ไม่กดนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน ว่ารอบแรกตัวเองยิงไม่ได้แล้วก็ลืมปลดเซฟนะครับ เดี๋ยวดูอีกช็อตหนึ่งนะครับช็อตนี้พุ่งเข้ามาหาต่อหน้าเลยนะครับ ไม่กลัวครับตัวนี้ ดูจากไซส์แล้วน่าจะมีอ่าสามสี่โลได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ช็อตนี้พุ่งเข้ามาหาเลยนะครับ ไม่กลัวครับ เอาละครับ ผมมุดลงไปรอบสองนะครับ ต่อหน้าเลยครับ ใหญ่มากครับปลานิลอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวไกลอีกครับ ไม่รู้เป็นไรครับ